สวัสดีท่านผู้ชมผมธวัชชัยชูทรัพย์ Weekly T News และทีมงานนะครับ วันนี้เรามาวัดป้อมงานพระป่าสามัคคีคือพระป่าดารานะครับ ก็ได้มาเจอนักร้องนักแสดงดารามากมายเลย แล้วท่านผู้นี้อีกคนหนึ่งเพชรรุ่งกรุงศรีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ธวัชชัยครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับ วันนี้มาทำอะไรที่วัดป้อมรามันนะ
อ้าววันนี้พี่เขามีพระป่าดารากัน
มีพระป่าดาราโอ
ครับศิล้ปินดารานักร้องนักแสดงมารวมกัน
ฮะ ฮะเยอะ
รวมตัวกันทอดพระป่าครับผม
ครับผม ก็ทุกงานก็ต้องมาช่วยพระอาจารย์แดงใช่ไหม
ครับ ลูกศิษย์ก้นกุฏิต้องมาทุกงานอยู่แล้วครับผม
เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์แดงนานเท่าไหร่นะ
ถ้าจะนับก็หลายปีนะครับ
หลายปีครับ
เพราะว่าตอนนี้พี่ธวัชชัย เพชรรุ่งกรุงศรีร้องเพลงให้วัดตั้ง8เพลงแล้วครับ
โอ้8 เพลงนะในจำนวน50กว่าเพลงนั้นเป็นของเพชรรุ่งกรุงศรี 8 เพลงแล้วนะ
<laughs> ใช่ ครับ ครับ แล้วเคยได้ยินเพลง Amazing วัดป้อมรามันไหมครับ
เคยได้ยินเคยออกอากาศไง
โอ้โห เพลงนี้อันดับหนึ่งนะครับ
ไปธนะแจ่มจันไปวัดป้อมรามันดีกว่าไปหาอาจารย์แดงดังว่า แล้วจะพาชีวิตสดใส ชีวิตเคยเศร้ามองสีไปหาแล้วดีทันใจ ไปกราบพระอาจารย์แดงด้วยแรงศรัทธา ยิ่งใหญ่จะมีโชคชัยนำพาเชิญพี่น้องชายหญิง Amazing วัดป้อมดีกว่า
ครับผม
Amazing วัดป้อมรามัน่แล้วก็จะมีเพลงกองยาวประยุกต์วัดป้อมรามัน
ใช นะฮะ นะฮะ
แล้วเพลงคาถามงคล
คาถามหา
แล้วก็ โอ้โหอีกหลายบทเพลงโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยเพลงอะไรไหมฮะกลับมาขอพร
อ่า
กลับมาขอพร
ขอพร
ถูกไหมฮะ กลับมาขอพรนี่ของอาจารย์ธวัชชัยครับคนแต่งอาจารย์ธวัชชัยอีกท่านนะครับ
อีกอาจารย์
แล้วก็ล่าสุดก็คือ ห้าแถวมหาเสน่ห์โอ้โหเพลงนี้กำลังฮิตเพราะว่าห้าแถวนี่สุดยอดเลยครับผม
ทุกวันนี้เราก็ มีงานเยอะแยะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเพราะพระอาจารย์แดง
ครับ โอ้โห ใช่ตั้งแต่เป็นลูกศิษย์นะครับ
ครับ
นับได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ทำงานแบบเรื่อยๆแบบเรื่อยๆความเจริญรุ่งเรืองเริ่มเข้ามาหลังจากที่เรามากราบไหว้พ่อปู่ชูชกแล้วมาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์แดงท่านบารมีท่านสูงส่งจริงๆ
ใช่
อันนี้ผมมองตรง ลอตเตอรี่ผมยังถูกบ่อยเลย แค่มากราบขอพรอ่ะโอ้
ใช่ใช่
ผมว่าเชื่อเป็นบารมีสูง
คือบารมีท่านสูงนะครับแล้วท่านก็
ครับ ครับผม
ให้ลูกศิษย์
ครับ
บารมีของท่านนอกจากว่าท่านของท่านแล้วยังมีของปู่ชูชกที่อยู่ด้านหลังเนี้ย
ใช่ครับเนี่ยพ่อปู่ชูชก เป็น
ช่วยเรามากเลย
ศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์ช่วยเรามากครับผม
ศักดิ์สิทธิ์มากช่วยเรานะครับ
โดยเฉพาะเราเป็นคนที่หากินด้วย
ใช
นะพี่ธวัชชัยคือเป็นคนที่ขยันทำมาหากินด้วยนะไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆก็มีนะครับไม่ใช่นะต้องขยันด้วยแล้วก็สวดคาถาของพ่อปู่โอ้โหจะช่วยเสริมบารมี
่ ใช่ ใช่ใช่ ฮะ ใช่ ใช่
ช่วยทำให้เราเจริญรุ่งเรืองแน่นอนที่สุดเลยครับอันนี้
ถ้า เป็นคนดี
ครับ
แล้วมาขอบารมีพระอาจารย์แดง
ยิ่งดีใหญ่เลย
ยิ่งดีใหญ่แล้วก็มาขอพรจากปู่ชูชกเนี่ย
ครับผม ครับผมโอ้โหนี่จะสุดยอดครบเลยครับผม
ครบเลยแล้วฮะ เนี่ยทุกอย่างก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับผมครับพี่ครับพี่
ผมมาทุกครั้งก็เห็นคุณทุกครั้งแหละ
ครับผมครับผม
นะฮะก็เห็นคุณทุกครั้ง ไม่ว่าจะอาจารย์จะจัดงานเล็กงานใหญ่อะไรก็เราก็มาช่วยกัน
ครับ ก็รุ่งกรุงศรีเป็นคนในพระนครศรีอยุธยาด้วยอ๋อมันก็เลยใกล้ชิดหน่อยแล้วก็ไม่เคยปฏิเสธ
อ๋อ ครับ ไม่เคยปฏิเสธครับ
ว่าอาจารย์จะมีงานเล็กงานใหญ่งานที่ว่าจะเป็นที่ใกล้ไกลบางทีนะฮะพี่ธวัชชัย
นะ ครับ
ไม่เฉพาะวัดป้อมรามันนะ
ใช่
ผมไปร้องที่จังหวัดไปร้องที่วัดอื่นที่มีงานพระอาจารย์ก็ตามให้ลูกศิษย์ไปให้กำลังใจอีกโอ้โห
อืม อ่าฮะ คือผมพูดถึงพระอาจารย์นิดหนึ่งพระอาจารย์แดงเนี่ยเป็นคนที่
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนไม่เคยไปขออะไรพระอาจารย์แดง
ครับ
ขอพรอย่างเดียวแต่พระอาจารย์แดงเนี่ยถ้าใครมาเนี่ยไม่ได้กลับมือเปล่า
ครับ ครับแต่ว่าอาจารย์ท่านเมตตา
จะ คือท่านมีบารมีไงแล้วท่านก็แบ่งไปเหมือนกับว่าให้เป็นถุง
มีบารมี ครับขวัญถุง
อะไรอะก้น
ขวัญถุงขวัญถุงครับ
<laughs> ขวานถุง นี่แหละทำให้
เอาไปแล้วจะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นค่รับผม
ใช นี่แหละฮะมันเป็นกุศโลบายของพระอาจารย์แดง
ครับพี่ครับพี่
พระอาจารย์แดงจะให้พรเฉยๆมัน
ครับ
นะอันเนี้ยมันเป็น
ครับ
สิ่งที่เอาไปไว้นะแล้ว
ครับ
เงินจะมาอีกเยอะอีกหลายหลายเท่าใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่ฮะเขาเรียกว่าสะสม
ครับ อืม
ความดีสะสมสิ่งที่ดีมีค่าแล้วเราเกิดจากภาวะจิตใจของเราที่อันสูงส่ง
ใช่
จะช่วยหนุนช่วยอะไร
ใช
ให้เราเจริญรุ่งเรืองขึ้นเพิ่มมากขึ้นตลอดเลยครับพี่
่ ครับ ใช่ ผมเจอญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผมก็บอกเอ้ย
ครับ
ถ้าไม่มีงานอะไรก็ว่างๆนะไปกราบพระอาจารย์แดงไปขอพรเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ลองไปกราบดูครับผม ใช่ใช่
ไปขอพรปู่ชูชกเนาะ
ครับโอ้โห
นะครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้พูดคนเดียว
ครับ
เพชรรุ่งกรุงศรียืนยัน
เป็นคำยืนยันเป็นคำยืนยันยืนยันได้ครับยืนยันได้
ฮะ เป็นเรื่องจริง
ครับ
ฮะ
นี่ผมจะมีนะผมติดตัวตลอดนะครับนี่เขาเรียกอะไร เลทของอาจารย์เราอาจารย์แดง
ใช่
นี่รุ่น2แล้วครับนี่โชว์ฮะโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยเนี่ย
รุ่นสองแล้ว ดูนิดนึงนี่ครับ
นี่นะฮะ เป็นเลทเงินของแท้รุ่นนี้รุ่น2
ครับ ครับ
หาไม่ได้แล้ว
ครับ
ผมก็ได้ติดตัว
ผมโชว์มั่ง พระอาจารย์แดงให้
โอ้โหสุดยอดเลย
อันนี้ไปใช่ไหมฮะ
สุดยอดเลยครับ
ผมไม่มีสร้อยใส่นะฮะ
อ่าฮะ
แฟนเห็นเอ้ยอะไรเนี่ยบอกพระอาจารย์แดงให้ของดีมาให้สร้อยเลย
ซื้อสร้อยให้เลยนั่นแน่สุดยอด
ถอดจากคอแฟนเลยล่ะ
นี่เขาเรียกว่าเห็นทันตาเห็นผลทันตา
เป็นเรื่องจริง
เป็นจริงๆครับ
ถามออฟได้ฮะออฟช่างกล้องเนี่ยเป็น
แล้วพุทธคุณนะครับ
ครับ
จะว่าผม ยออาจารย์เราไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
บอกว่าจิตใจเราสำคัญที่สุดเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งดีนะพี่ครับแล้วปฏิบัติคือศีลห้าพอศีลห้าพอนะครับ
ครับ ใช่ใช่
เราไม่มุสาเราไม่โกหกเราไม่ผิดอะไรหลอกผิดศีลนะครับผมแล้วแค่นี้ปฏิบัติแล้วทุกวันพระจะไหว้พระนึกถึงครูบาอาจารย์
ไม่หลอกลวงเขาอะไรนะฮะ อืม ใช่ใช่
อุทิศส่วนกุศลแล้วเช้าถ้ามีโอกาสจะไปทำบุญ
ครับ ครับ
แค่นี้ครับ
ครับ
มีความชีวิตมีความสุขแล้วที่สำคัญคือทำให้ชีวิตทำให้เราจิตใจเนี่ยเจริญแจ่มใสอย่าไปเอาเรื่องเครียดๆมาคิดแล้วจะส่งผลให้เรา
ใช่ ใช่ อืม ครับ
เนี่ยใช่ไหมเนี่ยแล้วพุทธคุณท่านเนี่ยทำให้เราเนี่ยเขาเรียกอะไรนะแคล้วคลาด
ใช่
หลายๆอย่างผมเคยขับรถไปส่วนใหญ่จะเดินทางคนเดียวนะพี่นะ
อืม
ศิลปินบางทีไม่มีใครตามหรอกครับเดินทางคนเดียวเสร็จแล้วง่วงนอนเหมือนมีใครมาสะกิด
อ่าฮะ
แบบมันจะวูบนะฮะเหมือนมีใครแต่ผมนึกถึงอาจารย์
อ่า อ่าฮะ
เหมือนท่านมาเตือน
อืม
แล้วทำให้เราไม่เกิดอุบัติเหตุ
ใช่
เนี่ยครับเรื่องจริงเลยพี่
ใช่ใช่ครับ คือเราเป็นดาราเป็นคนของประชาชน
ครับ
ประชาชน เห็นเรารู้จักเรา
ครับ
แต่เราจำประชาชนไม่ได้เพราะมันเยอะเดินไปไหนมีแต่คนยิ้มให้เราก็ต้องยิ้มไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ยิ้มครับบางทีผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตลอดเลย
ว่า ฮะเพราะว่าเราจำเขาไม่ได้ที่จริงๆอ่ะมันเยอะไง
จำไม่ได้เขาจะหาว่าเราหยิ่งไงก็สวัสดีครับผมเป็นลุงกรุงศรีนะครับจำไม่ได้ก็อย่าโกรธกันนะครับ
ใช่ ฮะ นั่นแหละ นั่น ครับครับนั่นแหละ
อะไรอย่างเงี้ยเมตตาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นอย่างนี้ตลอดพี่
ใช่ครับ โอ้วันนี้ได้ความรู้จากเพชรรุ่งกรุงศรีขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับครับผม
ครับ ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอกาสหน้าเจอกัน
ครับผม
เชิญพี่น้องชายหญิง Amazing วัดป้อมดีกว่า เมืองกรุงศรี มีของดีมานานวัดป้อม รามันครั้งสมัยอโยธยาก่อนนั้นเคยเป็นค่ายของมอญปั้นหมอมานานหนักหนา มาพึ่งโพธิสมภารมหากษัตริย์นโยธยาเป็นนักรบกล้าเมืองกรุงศรี เรื่องเล่าขานเป็นตำนานเล่ามานานหลายปี
วัดพระบรมธาตุดอยผาส้มซึ่งอยู่บนยอดดอยสูงกว่า 1,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง วัดของเราเป็นวัดที่ พระครูบาศรีวิชัย ซึ่งเป็นองค์เดียวกับที่ท่านได้สร้าง พระธาตุดอยสุเทพ ท่านได้มาสร้าง พระบรมธาตุเจดีย์เล็กๆเอาไว้เมื่อ 70-80 ปีที่แล้ว ตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสคือท่านอาจารย์สรยุทธชยปัญโย ซึ่งท่านก็เป็นศิษย์เก่าจุฬาวิศวะจุฬาและไปจบที่สแตนฟอร์ด University ที่สหรัฐอเมริกาก็ ไปพบกันที่อเมริกาและได้บวชมาจำพรรษาอยู่ที่วัดพระบรมธาตุดอยผาส้มแห่งนี้